สวัสดีค่ะ ก็กลับมาช่องรักสุขภาพอีกแล้วนะคะ ช่องของคนรักสุขภาพค่ะ วันนี้เอาใจสายลดน้ำหนักอีกแล้วนะคะสำหรับเมนูโปรตีนสูงนะคะ อื่มนานค่ะสำหรับ2เมนูจากเต้าหู้คลีนกันนะคะ เป็นไอเดียดีๆ ถึง2อย่างด้วยกันและงบประมาณไม่เกิน15 บาทต่อเมนูค่ะ แต่ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ก่อนค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มลงมือเมนูแรกกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะหั่นเต้าหู้แข็งกันก่อนนะคะ ให้เป็นสี่เหลี่ยมนะคะ หรือลูกเต๋านะคะ ขนาดตามชอบค่ะ มาค่ะ ตามด้วยการซอยนะคะ ในส่วนของต้นหอมทิ้งไว้ค่ะ และทีนี้เรามาทำสามเกลอกันนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะใช้กระเทียมไทยนะคะ เนื่องจากจะทำให้หอมนะคะ ผสมกับพริกไทยนะคะ เพื่อที่จะเร่งการเผาผลาญ ตำให้ละเอียดค่ะ ไม่ต้องละเอียดมากมายนะคะ หลังจากนั้นเราไปตั้งกระทะกันเลยค่ะ ซึ่งวันนี้เราจะใช้กระทะเทฟลอนในการทำอาหารนะคะ เราจะใช้น้ำมันพืชในที่นี้เราจะใช้น้ำมันมะกอกค่ะ พอน้ำมันร้อนนะคะ เราเอาเต้าหู้นะคะที่หั่นไว้นะคะ ลงไปทอดค่ะ เพื่อไม่ให้เต้าหู้เละนั่นเองค่ะ หลังจากทอดได้สักครู่แล้วนะคะ เราก็ตักเต้าหู้ออกเพื่อพักไว้ค่ะ ทีนี้เรามาทำ น้ำกันค่ะ เริ่มเลยค่ะ เราจะใช้สามเกลอลงไปเลยค่ะ ที่เราตำไว้นะคะ ผัดจนหอมค่ะ หลังจากนั้นเราใช้น้ำเปล่าค่ะ ใส่ลงไปนะคะ ตามด้วยนะคะ น้ำมันหอยสูตรเห็ดหอมค่ะ คนให้เข้ากันเลยค่ะ ชิมรสตอนนี้นะคะ ตามชอบค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เอาเต้าหู้ที่พักไว้ลองไปคลุกเลยค่ะ คลุกเคล้า แล้วตามด้วยต้นหอมค่ะ แค่นี้เราก็จะได้เมนูง่ายๆกันเลยนะคะ คนทานมังสวิรัตินะคะ และคนลดน้ำแรกเราก็มาเตรียมกันก่อนนะคะ ก็คือเต้าหู้นะคะครึ่งแผ่น ซึ่งตรงนี้เราจะได้โปรตีนสูงอยู่แล้วนะคะ เป็นการทาน low carb ที่ง่ายๆเลยนะคะ อันนี้ เดี๋ยวเราไปเตรียมในส่วนของพริกกับกระเทียมกันค่ะ ค่ะ เราจะใช้พริกนะคะ ประมาณ3นะคะ เป็นพริกกะเหรี่ยงเผ็ดหน่อยนะคะ เพื่อเร่งการเผาผลาญนะคะ ค่ะ เราจะใช้กระเทียมนะคะ ไทยนะคะ ประมาณ 2-3 กลีบนะคะ เตรียม เราไม่ต้องทำเผ็ดมากนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปเตรียมนะคะ ในส่วนของกะเพรากันนะคะ น้ำมันมะกอกนะคะ นิดนึงพอนะคะ อันนี้คือว่าเดี๋ยวน้ำมันเหลือเราก็เอาไปนะคะ ไปทำกะเพรากันต่อได้นะคะ เพื่อที่จะให้ไม่เต้าหู้ไม่เละนะคะ หลังจากนั้นนะคะเป็นลักษณะนี้ ทอดนะคะ ให้เต้าหู้นะคะ พอเหลืองนะคะ แล้วก็พักใส่จานไว้ แล้วไปตำในส่วนอื่นกันต่อนะคะ มันจะได้ไม่เละนะคะ เวลาเราผัดกับกะเพรา แล้วก็จะเสิร์ฟได้สวยมากนะคะ เดี๋ยวเราจะพักกันไว้ค่ะ กระเทียมนะคะ ใส่ลงไปนะคะ ผัดพอหอมนะ ใส่น้ำลงไปนิดนึงนะคะ ใส่น้ำลงไปนิดนึงนะคะ ผัดไว้ค่ะ ประมาณนี้นะ เอาเต้าหู้ลงไปค่ะ ใส่กะเพราที่เตรียมไว้ลงไปค่ะ ผัดให้เข้ากันนะคะ หอยนะคะสำหรับคนที่ทานนะคะ ในส่วนของ vegan กันนะคะ หรือมังสวิรัตินะ ผัดพอน้ำขลุกขลิกนะคะ เพื่อที่จะเอาไปราดนะคะ จะได้อร่อยอร่อยนะ หลังจากนั้นค่ะ ใส่สารแทนความหวานนิดนึง หรือว่าจะไม่ใส่เลยก็ได้นะคะ สุดแท้แต่เราเนาะ ปรุงรสตามชอบนะคะ ในขั้นตอนนี้ เป็นไงมั่งคะสำหรับ2เมนูนะคะ โปรตีนสูงนะคะ และประหยัดเงินเรานะคะสำหรับคนลดน้ำหนักค่ะสำหรับคลิปนี้ทีมงานรักสุขภาพก็ขอลาไปก่อนค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กันเลยจ้า และที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์ค่ะ เพื่อบอกต่อคลิปดีๆ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ